สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก็กลับมากับคลิปรีวิวอีกเช่นเดิมนะคะลูกค้าวันนี้อยู่กับฟ้ากับพี่เอ็กซ์นะคะ
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Thunderbike พระราม ห้า ค่ะลูกค้า วันนี้ฟ้ากับพี่เอ็กซ์จะพาทุกท่านมาชม HONDA ซี บี ซี บี อาร์กันบ้างว่าตอนนี้มีคันไหนเข้าใหม่และคันไหนอัปเดตราคาใหม่กันค่ะอ่ะ
ครับ ใช่ ครับผม
เดี๋ยวพี่เอ็กซ์พาชมกันที่คันแรกเลยละกันค่ะ
อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันที่คันแรกนะครับ นี่เลยนะฮะ รถเข้าใหม่ของเราหนึ่งคันนะครับ คันนี้สีน้ำเงินนะ สียอดฮิตเลยนะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์ หนึ่งพัน กิโล ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็น ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะ โฉมใหม่เลยนะครับผม นี่ ของแต่งก็มีให้นะครับ สำหรับคันนี้นะฮะ สภาพรถสวยๆกันเลยนะฮะ ท่อเป็นไดโว่นะฮะ สำหรับคันนี้ ท้ายสั้นแต่งก็มีมาให้นะ เลขไมล์เพียง หนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะครับ
โอเคค่ะ คันถัดมานะคะ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ค่ะลูกค้า เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อยากจะบอกว่าสภาพนี้ รถวิ่งมาเพียง หนึ่งพัน กิโลเมตรแท้ๆเลยนะสภาพยางยังใหม่ๆกันอยู่เลยนะคะ ลูกค้า มีกาดหม้อน้ำมาเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสภาพใหม่และสวยมากจริงๆนะคะ คันนี้ได้ท่อแต่งมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เป็นท่อ N-Spec มาแล้วอ่าท้ายก็แต่งมาเรียบร้อยค่ะลูกค้า ท่านใดที่สนใจเนี่ย capture หน้าจอได้เลยนะคะ หรือว่าอยากได้คลิปเสียงหรือว่าคลิปรีวิวเพิ่มเติมนะคะ สามารถ add ไลน์ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ
อ่า อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เช่นเคยนะ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์เพียง สองพัน กิโลเท่านั้นนะฮะ ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ ราคาเดียวกันเลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูรอบคันรถกันนะครับ นี่ กันล้มแต่งมีให้นะ อ่า ท่อตัวนี้นะครับ เป็นท่อไดโว่นะฮะ ทรงกลมนะครับ นี่ปลายคาร์บอนนะครับ สภาพรถนี่มาสวยๆเลยนะครับ
โอเคค่ะ คันถัดมานะคะ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ สีดำคันนี้ค่ะลูกค้ารถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า เลขไมล์วิ่งมา เจ็ดพัน กิโลเมตรแท้ๆเลยนะลูกค้า อ่า ให้ชมสภาพรอบคันกันเลยค่ะลูกค้า ที่สำคัญคันนี้เริ่มต้นดาวที่ เก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า ท่านใดสนใจรีบทักแชทเข้ามาปรึกษาได้เลยนะคะ อ่า คันนี้มี อ่า คันนี้ได้ท่อแต่ง N Spec มาเรียบร้อยนะคะ ลูกค้า สภาพสวยๆเลยนะคะ ท่านใดอยากแวะมาชมหน้าร้าน เรียนเชิญเลยนะคะ
อ่ะสำหรับคันนี้อีกคันหนึ่งนะครับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ นะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ โฉม แอล อี ดี แล้วนะ ตัวนี้นะฮะ เลขไมล์ แปดพัน กิโลนะครับ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ นี่เดี๋ยวเราลองดูรอบคันกันก่อนนะครับ คันนี้มีชิวหน้าแต่งนะ มีครอบโช้คแต่งนะครับผม อ่า ท่อแต่งเป็นท่อแต่งทรง เอส ซี นะฮะ สำหรับคันนี้นะครับ สภาพรถสวยๆกันไปเลยนะครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูฝั่ง ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ คันนี้กันบ้างนะคะ ลูกค้า นี่เลย สีแปลกกันมาเลยนะคะ ลูกค้า เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ลูกค้า คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์วิ่งมา แปดพัน กิโลเมตรแท้ๆเลยค่ะ ลูกค้า สภาพสวยๆกันเลยนะคะ คันนี้ชิวหน้าก็แต่งมาเรียบร้อยนะคะ ลูกค้า อ่า มีกาดหม้อน้ำมาเรียบร้อยเลยค่ะ ลูกค้านะคะ แคชบาร์ก็แต่งมาเรียบร้อยนะคะ สภาพสวยๆของแต่งแน่นๆกันเลย ที่สำคัญคันนี้ก็ได้ท่อแต่ง N Spec เรียบร้อยเลย อ่า ท่านไหนที่สนใจนะคะ capture หน้าจอได้เลยนะคะ อ่า ขออภัยค่ะ มีการสะบัดด้วยนะคะ ลืมแจ้งเลย <laughs>
อ่า เรามาดูคันนี้กันต่อนะฮะ นี่อีกคันหนึ่งนะฮะ ของ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ คันนี้เลยเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นนะฮะ ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้นี่ต้องบอกเลยว่าของแต่งจัดเต็มมาให้นะฮะ ทุกอย่างเลยมีมาให้ครบๆนะฮะ ชิวหน้าแต่ง พี อาร์ ตัวนี้เป็น เอช ทู ซี นะครับ นี่นะมือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับ กันสะบัดแต่ง Hyper Pro อาร์ เอส ซี นะครับ นี่ที่จับโทรศัพท์มือถือแต่งก็มีมาให้นะฮะ นี่ไฟสปอตไลท์มีมาให้ถึงสี่ดวงนะครับสำหรับคันนี้นะครับ อ่า ยางสภาพใหม่กริบเลยนะ นี่นะครับ อกล่างแต่งคาร์บอนของ เอช ทู ซี นะครับนี่ crash bar แต่งก็มีมาให้นะครับของโมโตซ่านะฮะ นี่นะครับ ปลายท่อแต่งทรง ซี อาร์ Red Fit นะครับ นี่สภาพสวยๆกันเลยนะฮะ
โอเคค่ะ ถัดมานะคะ มาดูฝั่ง ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ แต่งเต็มๆกันบ้างนะคะ คันนี้สีน้ำเงินมาเลยนะคะลูกค้า อยากจะบอกว่าของแต่งนี่แน่นจริงๆนะคะลูกค้า อ่ะ มาดูรายละเอียดกันก่อนค่ะ อ่า รถคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะลูกค้า เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์วิ่งมา สองหมื่น กิโลเมตรนะคะ ลูกค้า ของแต่งนี่บอกเลยว่าเกิน สิบ รายการแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ อ่า ไล่กันไปตั้งแต่อ่ะตัวล้อเลยลูกค้า น็อตเนิร์ดนี่คือเขาเปลี่ยนมาแทบจะทั้งคันนะคะ ลูกค้า กันล้มมีมาเรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยมากจริงๆนะคะ ได้ท่อแต่งไปพร้อมเลยนะคะ อ่า ท่านใดที่อยากได้รายละเอียดของแต่งหรือคลิปเสียงเพิ่มเติมเนี่ย แอดไลน์ทักมาคุยได้เลยนะคะ
อ่ะสำหรับคันนี้นะฮะ สีน้ำเงินอีกหนึ่งคันนะครับ นี่เลย ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ โฉม แอล อี ดี เนาะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโล ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ นี่ ใครชอบนะฮะ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะ นี่แต่งสายคลีนคลีนมาเลยนะครับ คันนี้ อ่า มีกาดหม้อน้ำแต่งนะฮะ โมโตรันนะครับ นี่ crash bar แต่งเราก็มีมาให้นะครับ สำหรับคันนี้ครับ ท่อแต่งเป็นทรง เอ อาร์ นะครับ นี่สวยๆนะฮะ ท้ายสั้นแต่งมีมาให้ครบนะครับ ยางเดิมสภาพสวยๆกันไปเลยนะฮะ
โอเคค่ะ คันถัดมานะคะ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ สีเทาดำคันนี้ก็สภาพสวยๆไม่แพ้กันเลยนะคะ รถคันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบแปด ค่ะลูกค้าเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เลขไมล์เนี่ยวิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตรค่ะลูกค้า สภาพนี้ใหม่มากจริงๆ ที่สำคัญสีนี้นี่หายากด้วยนะคะ ของแต่งก็จะมีแนวประมาณกาด อ่ากาดหม้อน้ำนะคะ ลูกค้าขออภัยนะคะ อ่ากระจกแต่งมาแล้วนะคะ แคชบาร์ก็แต่งมาเรียบร้อยค่ะลูกค้า สภาพใหม่มากจริงๆ คันนี้ได้ท่อแต่ง Burnout ไปเลย อ่า ท่านใดสนใจนะคะ รีบทักแชทมาคุยได้เลยนะคะ สภาพสวยมากจริงๆค่ะ
อ่ะสำหรับคันสุดท้ายท้ายสุดนะฮะสำหรับคันนี้เลยนะครับ ซี บี อาร์ อ่าขออภัยครับ cb500f นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลนะฮะ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถเข้าใหม่เข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะ นี่ รถใหม่ๆ สภาพเยี่ยมๆอย่างนี้เลยนะฮะ นี่ มาพร้อมกับกาดหม้อน้ำนะครับของ เอช ทู ซี นะ นี่ นะครับ รถสวยมากๆนะ คันนี้ใหม่มากจริงๆนะ นะครับ
โอ้โฮ เป็นยังไงคะลูกค้าแบบอยากจะบอกว่ามีแน่นมากจริงๆนะคะซี
ครับผม ใช
บี ซี บีอาร์
่
ของที่ร้านเรานะคะ
ใช่ครับ
ที่สำคัญของแต่งนี้แน่นๆจัดเต็มเลย
ใช่ครับ
นะคะ แล้วราคาเนี่ยเอื้อมถึงแน่นอนนะคะสำหรับท่านใด
ใช่ ราคาคุยกันได้ครับ
คุยกันได้เลยเนาะที่สำคัญบางคันเนี่ยเงินดาวน์เริ่มต้น
ใช่ครับ
เก้าพัน บาท พี่เอสไม่น่าเชื่อนะคะ
ใช่ครับ ใช
ท่านใดอยากเข้ามาคุยรายละเอียดนะคะ
่
สามารถ add ไลน์นะคะของทางร้าน Thunderbike ได้เลยนะคะ เข้ามาคุยกับทีมเซลล์ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ
ใช่ครับ
เราก็มีบริการขนส่งทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะ ท่านใดสนใจก็ทักแชทเข้ามาได้เลยเนาะพี่เอเนาะอ่ะวันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ
ใช่ครับผม
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ